สวัสดีครับ วันนี้ก็ แม่ทอแสงกำลังเล่นหญ้าอยู่นะครับ แม่ทอแสง ท้อง ใกล้ครบกำหนดคลอดใน น่าจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับเพิ่งคลอด บรรยากาศเช้าๆนะครับ ของฟาร์มดีเจกุ้งนางนะครับชัยภูมินะครับ ที่เหลือก็ ลงไปเดินอยู่ ทุ่งนุชครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม จะเป็น แม่ทอแสงวันนี้จะออกไหมเนาะพี่เอบอกว่าจะออกไหม รอลุ้นวันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแม่ปานวาดนะครับก็เพิ่งได้น้องใหม่มาอีก หนึ่งนอนะครับน่ารักมากเลยครับ อันนี้คือแม่ปานวาดนะครับ ตัวเล็กนี่เพศอะไรครับที่เกิดใหม่เนี่ย ลูกของแม่ปานวาด เพศเมียครับ เป็นสาวน้อยนะครับ ตัวเล็กนะครับ อันนี้ลูกสาวคนโตของแม่ปานวาดนะครับน้องปานเพชร ครับ ลูกสาวคนโตของแม่ปานวาดนะครับ วันนี้น้าแอร์ก็กำลังเตรียมอาหารไว้นะครับ สมาชิกส่วนหนึ่งก็ ลงไปเดินลงน้ำอยู่ครับ
เล่นยาก
อยู่ที่แปลงเล็มนะครับ อันนี้เป็นหญ้าแห้งใช่ไหมครับแม่
ครับผมตัวนี้เป็นแพงโกล่า
แพงโกล่านะครับ
แพงโกล่า
อัดก้อนนะครับ
ก็ ฟางแห้ง
ฟางแห้งครับ
สลับกันครับกินสลับ
บางวันเราก็ให้หญ้าแห้งใช่ไหมครับ บางวันก็เป็นฟางข้าวนะครับ
ก็เปลี่ยนแพงโกล่า
วันนี้เป็นแพงโกล่าแห้งครับผม ก็คอกละก้อนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
วันละใช่ไหมครับ
วันหนึ่งก็ประมาณ ตัวก็ไม่เยอะครับดูที่ผมใส่นี่
ใส่ในรางก็ประมาณครึ่งก้อนนะ
ไม่ถึงครับ
ประมาณ
มันจะเป็นชั้นๆอยู่ครับเราใส่ก็สาม ชั้นอยู่
อ๋อ สามก้อนเล็กนะครับ ก็ดูที่ปริมาณแต่ละตัวเขากินด้วยนะครับ
ตัวไหนกินเยอะเราก็ใส่เยอะ
ตัวไหนกินเยอะเราก็ใส่เยอะครับผม
ไม่ใส่ก็
บางตัวน้องกินไม่เยอะก็จะใส่ไม่เยอะนะครับ คอกเราก็ต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับอันนี้ก็จะเอามูลออกทุกวันนะครับแล้วก็เกลี่ยพื้นให้เรียบนะครับ จากนั้นก็เอา หญ้าแห้งกับฟางรองพื้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นดินใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าตัวไหนจะทอดอย่างนี้เราต้องเอา ฟางมารองพื้นนะครับ
เอาฟางมารองพื้น เดี๋ยวพาไปดูที่อยู่แปลงเล็มนู้น คอกนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับคอกนี้จะเป็นคอนกรีตพื้นจะเป็นคอนกรีต นะครับแต่ว่าที่พื้นก็จะเป็นแผ่น ครับ จะนุ่มๆนะครับ ถ้าใครใช้คอกคอนกรีตก็จะต้องใช้ยางแผ่นยางรองนะครับ
นี่ขุนไก่ยังตัวแรกของขุนไก่ยังไม่ถึงปีเลย
อ๋อลูกตัวแรกของขุนไกรนะครับขุนไกรก็คือ พ่อคอกนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็ขุนไกรก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับเพื่อนๆ น้องจะอยู่ตรงโน้นนะครับ เป็นคอกเดี่ยวครับ เดี๋ยวพาไปดู สมาชิกที่อยู่แปลงเล็มนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าลุงจรที่ซูมให้ดูนะครับอันนั้นก็จะเป็น สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ ทุกเช้าก็ จะมาลงที่สระว่ายน้ำก่อน แล้วก็ไปที่ นู้นนะครับ ปล่อยให้เขาเดินเล่นแล้วก็เล็มหญ้าอยู่ตรงโน้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมูลวัวมูลของเขาเราก็จะมา ไว้ตรงนี้นะครับ ตากแห้งไว้ตรงนี้นะครับ กล้องใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ คอกนี้ก็จะแบ่งเป็น2โซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แปลงหญ้านะครับ เป็นหญ้านายครับ เป็นหญ้าตัดเป็นหญ้าสดนะครับ โอ้น้องๆกำลังบางส่วนนะครับก็จะ เล็มหญ้าอยู่ตรงโน้นนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ ประมาณ 2 กิโลต่อตัวครับ น้ำดื่มก็ น้ำดื่มต้องเปลี่ยนทุกวันไหมครับ
ไม่ครับเฉพาะว่าถ้ามัน
ถ้ามันดูสกปรกเราก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ดูสกปรกเราก็เปลี่ยน
เพราะน้องจะชอบดื่มน้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาไปดู แม่ทอแสงอีกครั้งหนึ่งครับ ก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ น้องก็ มี ของเหลวมีเมือกไหลตั้งแต่หลายวันแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับแม่ทอแสง แม่ทอแสงนี่คือแชมป์แกรนด์ ประเทศไทยนะครับ ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ พระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ สวยงามมากครับผม ดูพ่อขุนไกรนะครับ สวัสดีครับพ่อขุนไกรนะครับ อันนี้พ่อขุนไกรนะครับ หล่อไหมครับ อันนี้ก็คือ บ้านส่วนตัวของพ่อขุนไกรนะครับสุดหล่อนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ เตรียม อาหารกับ เป็นหญ้าแห้งฟางแล้วก็ อาหารเม็ดไว้ให้สมาชิกนะครับ ที่กำลังเดินอยู่กลางทุ่งอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าตอนแม่ทอแสงคลอดลุงจอนก็จะเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงจอนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ